สวัสดีครับคุณผู้ชมครับครูที่ปรึกษากลับมาอีกครั้งครับและนี่คือบรรยากาศของห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal วันนี้ผมแจ็คไรเดอร์นะครับมีคุณลูกขอปรึกษาครับมีความกังวลใจเพราะว่าตอนนี้น้องก็เข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับแต่วัยรุ่นเนี่ยภาระเยอะมากนะครับทั้งเรื่องเรียนเรื่องเล่นนะครับแล้วก็การจัดการชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับอยากจะรู้เคล็ดลับวิธีการบริหารจัดการทั้งหมดนี้ให้เป็นไปอย่างถูกต้องและมีความสุขครับวันนี้ก็เลยเข้ามาขอปรึกษาในรายการของเรานะครับต้อนรับนะฮะน้องสีตางเด็กหญิงบุญยรัตน์มีสินสวัสดีค่ะอันยอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> วัยรุ่นมันต้องทักทายกันแบบนี้นะอ่าอันยอง
อันยองค่ะ
<laughs> อันยองค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้สีตางจะได้คุยกับโค้ชนะครับซึ่งเก่งมากๆเลยนะครับเป็นที่ปรึกษาวัยรุ่นและครอบครัวนะครับต้อนรับนะฮะโค้ชกบธีรยุทธ์เสือแก้วน้อยสวัสดีครับโค้ชกบครับ
สวัสดีครับ
นะฮะวันนี้อยู่กับน้องสิตางตอนนี้สิตางอายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบสามค่ะ
อายุสิบสามเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวดูเรื่องของการจัดสรรเวลานะฮะไม่อยากให้เสียทั้งการเรียนแล้วก็อยากเล่นด้วยนะทำอย่างไรดีนะครับมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการพูดคุยกันพร้อมไหมสิตาง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วปรึกษาโค้ชกบได้เลยเชิญครับ
อยากได้วิธีการแบ่งเวลาช่วงเรียนออนไลน์ให้ทำได้ทั้งทบทวนสอบทบทวนบทเรียนทำการบ้านและเล่นโซเชียลมีเดียค่ะ
อืมแล้วปกติตอนนี้สิตังทำยังไงอยู่อะคะดูแล้วมีหลายหัวข้อเลยทั้งเรียนการบ้านทบทวนเรียนพิเศษด้วยไหม
เรียนค่ะ
โอ้เรียนพิเศษด้วยแล้วก็ไหนจะดูเขาเรียกว่าอะไรอะบันเทิงส่วนตัวอีกใช่ไหม
ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้ทำยังไงคะ
ตอนนี้หนูคิดว่ายังอาจจะยังแบ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะหนูคิดว่าหนูน่าจะเล่นโซเชียลเยอะเกินค่ะ
อืม ถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ช่วยแบ่งเรื่องเล่นโซเชียลให้พี่ฟังหน่อยว่ามันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ของ
น่าจะสัก หกสิบค่ะ
อืม
ความจริงพูดความจริง
แล้ว จริง
<laughs> หกสิบเนาะ
หกสิบเนาะแล้วแล้วแล้วเป้าอ่ะตั้งอยากจะลดมันเหลือเท่าไหร่อะคะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบโอ้หายไปยี่สิบเลยนะ
ก็คิดว่าถ้าเอาเวลาไปทบทวนบทเรียนก็อาจจะดีกว่า
อ่ามีเป้าหมายชัดเจนนะโค้ชฮะ
อืมอืมฟังดูแล้วตะกี้นี้สิตังบอกกับว่าเออไอ้สี่สิบเนี่ยมันน่าจะพอดีแล้วล่ะลดลงไปเพื่อเอาเวลาไปทบทวนบทเรียนดีกว่า อันนี้สงสัยด้วยความอยากรู้เลยค่ะสิตัง ฟังดูแล้วหนูใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนมากเลยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่า มันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนมากซึ่งมันดีมาก
หนูคิดว่า อาจจะแบบเอาไว้ใช้ในอนาคตค่ะแบบเรื่องการทำงานหรือว่าอะไรในอนาคตให้แบบ ไม่ต้องลำบากมากขนาดนั้น
อืม
แล้วก็แบบเลือกสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำในอนาคตเลยค่ะ
อืมก็แปลแปลว่าหนูเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของเรื่องของการเรียนมากเลยเนาะแปลว่ามีเป้าหมายในอนาคตแล้วว่าอยากจะทำอาชีพอะไร
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะอยากทำอะไรคะสิตัง
ตอนนี้ที่หนูชอบแล้วก็อยากเป็นคือหมอฟันค่ะ
โอ้ ทำไมถึงอยากเป็นหมอฟัน
เพราะว่าหนูชอบค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกมากค่ะ
อืม เห็นภาพตัวเองกำลังถอนฟันเด็กเลยใช่ไหม <laughs> ก็เลยสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าที่รู้สึกว่าอยากจะเป็นทันตะอยากจะเรียนทันตะอยากจะเป็นหมอฟันเลยคิดว่าอาจจะต้องกลับมาให้เวลากับเรื่องของการเรียนมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
อืมโอเคดีมากมันมีวิธีการจัดการเวลาอยู่สองข้อค่ะ หนึ่ง หนูอาจจะต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนซึ่งจริงๆตะกี้พี่กบชวนหนูคุยไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าเออหนูอาจจะต้องมาแบ่งส่วนให้ชัดเจนเนาะว่าเวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนูปัจจุบันอยู่เนี่ยทำอะไรไปกี่เปอร์เซ็นต์บ้างเช่น ตะกี้เราคุยกันว่า เราเล่นมือถือเนาะหรือเราอยู่ในโลกออนไลน์ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบเอออีกสี่สิบมันไปอยู่ตรงไหนบ้างแยกย่อยออกมามีเวลาสิตังอาจจะต้องเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นเนาะแยกเลยแยกเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนๆเลยว่าเราจะได้เห็นว่าอ๋อตอนเนี้ย ร้อยส่วนเราไปอยู่ตรงไหนแล้วบ้างกี่ส่วนพอเราแยกให้เห็นตะกี้เป็นเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยพี่กบก็ชวนถามต่อนะว่า แล้วเราอยากจะปรับลดหรืออยากจะมีเป้าหมายในการลดตรงไหนเพิ่มตรงไหนการที่เราตั้งเป้าหมายหรือ set goal อย่างเงี้ยค่ะสิตังมันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าอ๋อปัจจุบันเราเราโลกออนไลน์ไปหกสิบเราอยากลดให้เหลือสี่สิบด้วยเนาะตะกี้นี้ถูกไหม
ค่ะ
และไอ้ไอ้สี่สิบที่มันลดไปมันจะเหลืออีกยี่สิบอีกยี่สิบจะไปเพิ่มอะไรอะคะ
น่าจะเป็นทบทวนสอบแล้วก็บทเรียนในห้องค่ะ
อืมกลับไปทบทวนสอบแล้วก็บทเรียนในห้องซึ่งจริงๆแล้วไอ้ทบทวนสอบกับบทเรียนในห้องเนี่ยมันเคยอยู่ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรกแล้วหรือเปล่า อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เคยค่ะแต่ว่าน้อยค่ะ
อ่าน้อยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะสักอย่างละ สิบค่ะ
อย่างละสิบโอ้แปลว่าหนูจะได้ยี่สิบตรงนี้ไปเพิ่มเลยเนาะ ไปเพิ่มแยกกันอย่างละสิบเลยเนาะก็จะกลายเป็นยี่สิบ ยี่สิบถูกป่ะ เออเนี่ยหนูอาจจะต้องเอากระดาษมาทำตารางเนี้ยเพื่อให้เห็นภาพของหนูค่ะเสร็จเรียบร้อยไปสู่วิธีการที่สองค่ะหนูปัจจุบันทำ to do list บ้างไหม
ทำค่ะ
อืมเขียนแยกเป็น post it post it เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าในหนึ่งวันจะต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม แล้วเมื่อทำสิ่งนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูทำยังไงกับตัวเองอะ สมมุติว่าโอ้โหวันนี้มีสิบอย่างที่ต้องทำ พอหนูทำไปได้หนึ่งอย่างแล้วสองอย่างสามอย่างเสร็จแล้วหนูทำยังไงกับตัวเอง
ก็อาจจะแบ่งเวลาพักบ้างแล้วก็ไปทำต่อค่ะ
อืมหลังจากนี้ให้ใช้เทคนิคนี้นะสิตังเวลาที่ทำอะไรสำเร็จหรือ to do list ไหนที่เราแบบโหเราทำเสร็จแล้วเราขีดค่ามันไปแล้วเราขยำมันทิ้งแล้ว ให้ไปหา อะไรก็ได้ที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขเพื่อเป็นของขวัญหรือเป็นรางวัลให้กับตัวเอง โอเคป่ะ
ค่ะ
สิตังขาดการให้รางวัลกับตัวเองค่ะ ชีวิตต้อง balance เนาะต้องสมดุลเนาะ อย่าตึงเกินไปอย่าแบบเคร่งเครียดเกินไปว่าหวังว่าจะต้องทำให้มันได้หมดโอ้โห to do list วันนี้ต้องทำให้ได้หรือเรียนเราจะต้องทบทวนบทเรียนให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หวังเพียงอย่างเดียวนะเรามีเป้าหมายเรา set goal ไว้แล้วอันนี้ยอดเยี่ยมมากสิ่งที่จะต้องทำหลังจากนี้ก็คือทำได้เท่าไหนสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยก็หารางวัลให้กับตัวเองออกไปกินขนม ออกไป ซื้อไอติมเดินออกไปจากห้องเพื่อไปทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับตัวเองค่ะ แล้วพอลองทำครบเจ็ดวันต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยพอหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บก็ให้รางวัลใหญ่ๆกับตัวเองสักหนึ่งอย่างเช่นโอ๊ยสัปดาห์นี้เราทำได้ดีมากเลยเว้ยเราทำได้ไม่ครบ to do list หรอกแต่ส่วนใหญ่เราก็ทำผ่านๆเราเราสามารถทำได้เกือบหมดอะ เราก็ไปให้รางวัลตัวเองดูหนังสักเรื่องฟังเพลงกับเพื่อนออกไปทำกิจกรรมไปเที่ยวบ้างเป็นการ balance ชีวิตฟังดีๆนะสิตังคนที่สามารถจัดการเวลาตัวเองได้ดีไม่ใช่คนที่เคร่งเครียดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่เป็นคนที่สามารถทำทุกสิ่งให้สมดุลกันได้แล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่ทำเลย เนาะลองดูเนาะสิตังเนาะ
โอเคค่ะ
อืม
วันนี้มีความสุขหรือยังกับ กับสิ่งที่ทำอยู่
อืม
มีความสุขค่ะ
มีความสุขเนาะ
ใช่
อ่า
มีความสุขแล้วก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเอง
อืม
ใช่
อืม
อย่าเก็บความสุขนั้นไว้การมีความสุขแล้วไม่ให้รางวัลตัวเองอ่ะมันเหมือนกับการที่สิตังซื้อของขวัญไว้แล้วนะ
อืม
จะส่งให้ใครบางคนนะ แต่ไม่ยอมเดินไปไปรษณีย์อ่ะเออไม่ยอมส่งอ่ะห่อไว้เรียบร้อยหมดแล้วเอาวางตั้งไว้บนโต๊ะมันไม่ได้ส่ง
อืม
เนาะอืม
อืมอย่าลืมส่งของขวัญให้ตัวเอง
อย่าลืมส่งของขวัญให้ตัวเองซื้อดอกไม้ให้ตัวเองนะเออ
<laughs> เออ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 
ลองดูลองดู
ลองดูนะลองดูนะค่อนข้างจะสอดคล้องกับสิ่งที่น้องทำอยู่แล้วด้วยนะฮะโค้ช
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นง่ายเลยลูกไม่ต้องไปเปลี่ยนวิถีอะไรใหม่มากเพียงแต่ไปเติมสิ่งที่โค้ชบอกเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำไงอ่านะฮะคำถามแรกเคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะ
เคลียร์นะหนูใช้เวลาดีมากนะครับผมกำลังจะเดินต่อครับ คำถามข้อต่อไปปรึกษาต่อได้ครับ
อยากได้วิธีการเรียนออนไลน์ให้ไม่เบื่อแล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่ครูสอนค่ะเพราะว่า บางครั้งหนูอาจจะไปทำอย่างอื่นตอนที่ครูสอนค่ะ
อืม
<laughs> เออสิตังรู้ไหมว่า มีเด็กไม่เบื่อในการเรียนออนไลน์กี่คน
น่าจะน้อยนะคะ
อืม
พี่ก็อยากจะบอกว่าไม่มีเลยสักคน
อืม
อันนี้ต้องยอมรับจริงๆเนาะสิตังเนาะว่าการเรียนออนไลน์มันมีช่วงเวลาที่น่าเบื่อจริงๆเนาะ อะไรที่น่าเบื่อที่สุดตอนเรียนออนไลน์คะอะไรที่มันทำให้การเรียนออนไลน์น่าเบื่อในมุมหนูอะ
คิดว่าน่าจะเป็นแบบเพราะว่าอาจจะอยู่หน้าจอคอมคนเดียวค่ะไม่ได้ไปเจอเพื่อนหรือว่าแบบไปคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ เป็นเพราะเราขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนถูกไหมเราไม่ได้แบบไปนั่งคุยกันไปเม้าท์มอยในระหว่างคาบเราไม่ได้แบบเฮ้ยนั่งกระซิบกระซาบกันเวลาที่ครูสอนอันนั้นอ่ะเราได้เจอเพื่อนอย่างน้อยวิชามันจะน่าเบื่อแค่ไหนแต่ถ้าเราได้เรียนอยู่กับเพื่อนที่แบบสัมผัสตัวตนจับต้องได้อย่างเงี้ยวิชาที่น่าเบื่อมันก็ผ่านไปได้เร็วสังเกตไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เด็กหลายคนจริงๆทำอยู่นะไม่รู้ว่าสิตังทำหรือเปล่าก็บางทีอาจจะต้อง พูดคุยกับเพื่อนมีเด็กพี่คนหนึ่งนะอยู่ในคลาสปีเวลาที่เขาเรียนออนไลน์เนี่ยเขาแทนที่จะ call ไลน์เปิดกล้องกับคุณครูเพียงอย่างเดียวเนาะเขาก็มีมือถือมี iPad อีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะ call วิดีโอกับเพื่อนๆในห้องของเขาซึ่งมันเรียนวิชาเดียวกันเนี่ยแหละแต่ในวิชานั้นเขาไม่ได้เปิดกล้อง แต่มันดันมาเปิดกล้องกระซิบกระซาบคุยกันในในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าสีตังลองทำวิธีนี้หรือยัง
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะแชทมากกว่า
อืมแชทสังเกตไหมมันจะมันจะไม่เหมือนเสมือนว่าเจอจริงเนาะ
ใช่ค่ะ
บอกเพื่อนเลยค่ะหลังจากนี้ตั้งกลุ่มไลน์เฉพาะพวกเราห้าคนแก๊งเรา คอเพื่อเมาส์มอยกันเวลาเราจะเมาส์เราก็ปิดกล้องอ่าแล้วก็ปิดมูดเสียงของครูใช่ไหมแล้วก็เมาส์มอยกันได้มันแน่นอนค่ะมันเป็น new normal สิตังเราก็ปรับตัวเนาะเท่าที่เราจะทำได้แนะนำให้เปิดกลุ่มไลน์กับเพื่อนแล้วก็คอลวิดีโอกับกลุ่มเพื่อนในระหว่างที่เราเรียนเพื่อเป็นการสร้างแรงกระตุ้นแรงจูงใจในการเรียนออนไลน์ของเราไปค่ะมีเด็กหลายคนที่ทำอย่างนี้แล้วก็สามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ลองดูนะคะ
โอเคค่ะ
อืม
เพราะฟังดูฟังดูพี่แจ็คฟังดูก็คือน้องอ่ะเขาเป็นคนที่จริงๆสิตังชอบพูดชอบคุยอ่ะแล้วก็ชอบอยู่กับเพื่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม มนุษย์วัยรุ่นมีสองแบบค่ะ introvert กับ extrovert introvert คือเป็นพวกรักสันโดษเป็นพวกไม่ชอบสังคมเยอะแยะชอบอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆฟังเพลงก็อยู่ได้แล้วแต่ extrovert เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับสีตังก็คือชอบอยู่กับเพื่อนมากกว่า ชอบสังคมไม่ได้ชอบสันโดษมากนะฮะดังนั้นเด็กกลุ่ม extrovert เนี่ยจะเจอปัญหาเยอะครับเวลาที่ต้องเรียนออนไลน์แล้วไม่ได้เจอเพื่อน วิธีการก็คือเนี่ยก็หาสังคมเสมือนทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนหรือบางทีพี่เจอเด็กพี่นะบางคนแทนที่มันจะเรียนอยู่ในห้องของตัวเองใช่ป่ะเชื่อไหม มันเรียกรวมตัวเพื่อนอ่ะมันนั่งอยู่ในบ้านบ้านใครบ้านหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็เรียนอยู่ในที่เดียวกันอ่ะ วิชาเดียวกันอันเนี้ยสิตังพี่ว่าน่าจะเหมาะกับสิตังมากๆนะ พี่ลองทำกับเด็กวัยรุ่นเนาะเออมานั่งรวมตัวกันเลยโหเรียนวิชาเดียวกันเนี่ย แล้วเพื่อนๆอยู่ในห้องเดียวกันแทนที่จะเรียนใครบ้านใครบ้านมันก็มานั่งอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วก็เรียนวิชาเดียวกันค่ะ
อืมอืม
ลองดู
ใช่นะ
โอเคค่ะ
เออลองดูนะฮะก่อนเข้าบ้านก็ยื่น เอ ที เค กัน
อ่าตัว เอ ที เค ให้ก่อนนะ
ตัวเอ ที เค กันก่อนไอ้เพราะเสร็จแล้วมันจะได้แบบเต็มที่จะมีขนมกินกันจะคุยกันอะไรอย่างงี้มันก็ได้แบบ
ใช่ ใช่
สร้างบรรยากาศจริงๆโค้ชเหมือนให้ความสำคัญกับบรรยากาศเนาะถ้าเกิดว่าเจอปัญหาว่ามันน่าเบื่อจอสี่เหลี่ยมเนี่ยมันน่าเบื่อหาวิธีการสร้างบรรยากาศ
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆเราเบื่อเพราะบรรยากาศไง
เออ อืม
เราเบื่อเพราะบรรยากาศ
อืม
เราเบื่อเพราะครูสอนไม่รู้เรื่องเราเบื่อเพราะคุณครูนอกเรื่องเราเบื่อเพราะบรรยากาศมันไม่ได้เจอเพื่อนเราคือมันเป็นเรื่องของ context หรือบรรยากาศไง
อืม
เราดังนั้นเราก็สร้างบรรยากาศใหม่ขึ้นมาครับเท่าที่เราจะทำได้
อืม
แต่แนะนำนะเออมานั่งรวมตัวเรียนกันเนี่ยส่ง เอ ทีเคแล้วก็อันเนี้ยเด็กหลายคนช่วงหลังทำแล้วมัน
อืม
work มากเลยค่ะ
อ่าเออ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 ละยิ้มยิ้มเนี่ยจะไปลองทำเลยนะ
work มาก <laughs> สักพักเดี๋ยวแม่งงค่ะแบบโอ๊ยเพื่อนมาเต็มบ้านเลย <laughs> เพื่อนเยอะไหมสิตังเพื่อนเยอะไหม
<laughs> ลองดูลอง
ก็ เยอะค่ะแต่ว่าที่สนิทก็ มีนิดหน่อยค่ะ
นึกถึงหน้ากี่คนตอนนี้ที่จะต้องนั่งเรียนด้วยกัน
เออ
ห้าคน
อ่ากำลังเมาส์มอยมันเลยได้ฟังทุกคนแน่นอนห้าคนประเด็นนี้เคลียร์นะ
โอ้ ใช่
เคลียร์ค่ะ
ไปสร้างบรรยากาศนะฮะคำตอบของประเด็นนี้โค้ชครับถ้าถามกลับไปในเด็กอายุเท่าเท่าสิตาเนี่ยครับประมาณอายุสิบสามเนี่ยสิ่งไหนที่ห้ามทิ้งสิ่งไหนที่ขาดไม่ได้สิ่งไหนที่ต้องมี
อืม
ในความเป็นเด็กวัยรุ่นของพวกเราครับ
ผมว่ามีประมาณ สองสาม เรื่องเนาะ
อืม
อันนี้ก่อนที่ผมจะตอบผมอยากโยนคำถามนี้กลับไปให้สิตังอยู่เหมือนกันสิตังช่วยพี่กบคิดหน่อยในฐานะที่เป็นวัยรุ่นสิตังว่าถ้าจะมีสักสองข้อที่มันสำคัญเป็นคำถามพี่แจ็คตะกี้เนี้ย
อืม อืม
สำคัญสำหรับวัยรุ่นเนี่ย
อืม
ที่มันต้องมีเลยนะห้ามทิ้งสิตังว่ามันคืออะไรบ้างอะ
อืม อืม
อืมน่าจะเป็นการเข้าสังคมกับเพื่อนแล้วก็อาจจะเป็น อืมดาราศิลปินที่ชอบมั้งค่ะ
ว้าว
เอาต้องมีแรงบันดาลใจครับเออต้องมีสิ่งที่เรารักด้วย
อืม
อืม
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าสิตังตอบข้อเดียวกับผมเลยนะข้อแรกเนี่ยผมตอบเลยว่าเออ
อืม
สิ่งที่วัยรุ่นสมัยนี้ไม่ควรทิ้งก็คือสังคมเพื่อน
อืม
คือต้องมีเพื่อนต้องมีคนที่เรารักต้องมีคนที่รักเราต้องมีคนที่ เราพูดคุยได้อะต้องมีสังคมแบบนี้เอาไว้เวลาที่เรามีความทุกข์เราก็จะแบ่งเบาความทุกข์แปลกมากนะสิตังกับพี่แจ็คความทุกข์กับความสุขเนี่ยมันเล่นตลกอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดความทุกข์เกิดกับคนที่มีเพื่อนเกิดกับเด็กวัยรุ่นที่มีเพื่อนนะความทุกข์อาจจะถูกหารตามจำนวนเพื่อนของคนนั้นที่มี เช่นสิตังตะกี้นี้นึกถึงหน้าหน้าเพื่อนห้าคนใช่ป่ะ
อืม
ถ้าสิตังมีความทุกข์นะเกิดอยู่ๆสิตังมีความทุกข์ปุ๊บแล้วไปเล่าให้เพื่อนห้าคนนี้ฟังความทุกข์จะหารห้าครับ
อืม
หารห้าหมายถึงมันลดไปเยอะมากเลยนะ
อืม อืม
แต่ถ้าสิตังมีความสุขแล้วสิตังไปให้เพื่อนห้าคนนี้รู้ความสุขจะคูณห้าครับ
อืม
ดังนั้นสังคมเพื่อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับวัยรุ่นอย่าทิ้งนะ
อืมอืม
และอันที่สองเมื่อกี้ที่สิตังบอกก็คือเรื่องของ
ความชอบ
ความชอบ
อืม
เป็นติ่งเกาหลีเป็น
อืม
โอตาคุเป็นอะไรที่แบบชื่นชอบดารา
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าติดสิตังมีโหมดข้อนี้ไหม
มีค่ะ
อืมอืมอืม
โอ้ชอบอะไรคะ
ชอบศิลปินค่ะ
อืม
วง เอ็น ซี ที
ว้าว
อืม โอ้ถ้าพูดว่าแจ็คไรเดอร์นี่สุฮาฮาเลยนะครับอ๋อชอบชอบชอบใครครับชอบแจ็คไรเดอร์โอ้ <laughs> เขินแต่ตัวเองเลย อะไรนะลูกไม่มีความคิดนั้นเลยในหัวใช่ไหม ครับขอโทษขอโทษแทนตัวเองด้วยนะอ่ะไปที่ เอ็น ซี ที ชอบ เอ็น ซี ที ครับ
เจออะไรบ้างเวลาที่เราต้องชอบ
อืม
ก็
สิ่งเนี้ย
บางครั้งผู้ใหญ่อาจจะมองว่าทำให้เป็นการเสียการเรียนค่ะ อาจจะไม่ได้จดจ่อ
เขามองว่าเราไร้สาระเหรอ ฮะการชอบ
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นค่ะ
เอ็นซีทีเนี่ย
แต่ว่าแบบอาจจะทำให้แบบจุดเป้าหมายของเราเปลี่ยนไป
อ๋อ
อืม ใครมองคะขออนุญาตคนในบ้านหรือคนนอกบ้าน
ก็ส่วนใหญ่ คนในบ้านก็ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยยอมรับขนาดนั้น แต่ว่าพอหนูชอบไปเรื่อยๆเขาก็ ยอมรับได้ค่ะ
อืม แปลว่าจริงๆหนูก็ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาระดับหนึ่งเลยนะว่าหนูอ่ะสามารถใช้ชีวิต ได้โดยที่แม้ว่า หนูจะชอบนู่นนี่นั่นหนูจะติ่งเกาหลีหนูจะติ่งนักร้องแต่หนูจะเป็นติ่งอะไรก็ตามแต่หนูก็พิสูจน์ตัวเองมาระดับหนึ่งให้เขาเห็นเลยใช่ไหมว่ามันไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตการเรียนไม่ได้แบบอะไรมานั่งแบบ ทำให้ทุกอย่างมันตกต่ำเหมือนอย่างที่เขาคิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมหนูแคร์กับเสียงอะไรอีกรอบตัว
ก็แบบไม่อยากให้เขาปิดกั้นมาก เพราะว่าหนูคิดว่าแบบ ทุกคนมีความชอบเป็นของตัวเองแล้วเขาก็อยากแบบใช้เวลากับส่วนนั้นให้มีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมถ้าวันนี้ผู้ใหญ่กำลังฟังสิตังอยู่ซึ่งพี่เชื่อว่าเทปเนี้ย คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยรุ่นในวัยเดียวกับสิตังหลายต่อหลายคนนะคะก็กำลังฟังอยู่ แล้วบังเอิญว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นเหมือนหนูเลยคือเป็นติ่ง ไม่ว่าจะติ่งอะไรก็ตามนะ หนูอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่เหล่านั้นหรือผู้ใหญ่ในประเทศไทยว่าอะไรบ้างคะ
หนูไม่อยากให้เขาปิดกั้นค่ะ เพราะว่ามันคือความสุขของคนนั้นแล้วก็ สามารถทำให้แบบ มีความสุขได้แล้วก็ทำให้ไม่เครียดอาจจะเป็นการพักผ่อนไปด้วยค่ะ
เคยรู้สึกภูมิใจที่สุดกับการได้เป็นติ่งยังไงบ้างคะ เออเคยรู้สึกภูมิใจไหมเพราะพี่สัมผัสได้ถึงความภูมิใจเวลาที่หนูพูดเรื่องนี้หนูยิ้มตลอดเวลาเลยพี่รู้สึกได้ว่าหนูภูมิใจที่หนูเป็นติ่ง
เคย ใช่ค่ะ ก็แบบชอบดูตอนที่เขาแบบได้รับรางวัลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่ามีความสุขที่เขาแบบได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมตอนที่ดูเขารับรางวัลน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นในใจของหนูอะ
ก็แบบหนูคิดว่าเขาเก่งมากที่แบบสามารถทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ได้มาเป็นศิลปินแล้วก็ได้รับรางวัลค่ะ
แปลว่าตอนที่หนูดูเขารับรางวัลน่ะภายนอกหนูก็ต้องยิ้มอย่างนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูต้องเผลอๆยิ้มยิ้มยินดีกับเขาที่เขาได้ทำตามความฝันของเขาได้ อืม
ใช่ค่ะ
อย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งความเป็นติ่งอย่าทิ้งความชอบอย่าทิ้งความรักแล้วก็อย่าทิ้งความฝันอย่าทิ้งสามสิ่งนี้ ออกจากชีวิตวัยรุ่นของหนูนะ เพราะหนูสังเกตไหมการที่หนูเป็นติ่งอ่ะมันทำให้หนูมีแรงที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่มันก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะกับการเป็นทันตะกับการเรียนหมอหรือกับการที่ จะฟ้าความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งมาอย่าทิ้งมันเนาะ
มันเติมเต็มได้ได้มากๆเลยใช่ไหมครับโค้ชครับ
ใช่ครับสุดยอดมันเติมเต็มได้หมดเลยครับ ลองถามสิตังดูได้ครับว่าเวลาที่เขาทุกข์หรือเวลาที่เขารู้สึกว่าโอ้โหแม่งยากจังเลยชีวิตเจอเรื่องยากๆสิตังทำยังไงอ่ะให้ผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆหรือความทุกข์หรือความเครียดไปได้
ก็น่าจะแบบถ้าสมมติแบบเรียนเครียดใช่ไหมคะหนูก็จะละจากการเรียนไปทำอย่างอื่นอาจจะไปคุยกับเพื่อนหรือว่าออกไปด้านนอกไปทำอย่างอื่นแล้วก็ค่อยกลับมาทำใหม่ค่ะ
อืม เห็นไหม ตรงกับข้อตะกี้ที่หนูบอกว่าว่าพอเป็นวัยรุ่นสิ่งที่สำคัญสิ่งแรกคือเพื่อนสังคมและการมีไอดอลการมีบุคคลต้นแบบการมีความเป็นติ่งในบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้หนูมีแรงบันดาลใจขับเคลื่อนต่อได้
อืมอืมนะฮะแสดงว่าจริงๆแล้ววันนี้เองเนี่ย
เนาะ
สิตังมีการจัดการทางอารมณ์ที่ที่ดีเลยนะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ผมรู้สึกเลยว่าสิตังเองอ่ะ จะประสบความสำเร็จในชีวิต
ต้องต้องบอกอย่างนี้เลยครับพี่แจ็ค
อืม
เรา โชคดีที่วันนี้เจอเด็กแบบสีตังเพราะอยากจะบอกเลยว่านี่คือลักษณะของเด็กที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมากๆขอแค่อย่าทิ้งสิ่งดีๆที่ตัวเองมี
อืม
เท่านั้นเองเรามักจะเจอแบบว่าเด็กที่มีความทุกข์ใจเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะแต่วันนี้เราเจอว่าเด็กที่มีความพร้อมทั้งเรื่องร่างกายจิตใจแล้วก็การ
ครับ
support อี คิว เรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยความฝันเขามีเป้าหมายในชีวิต
อืม
เราเราเจอเด็กแบบเนี้ยเราเจอเด็กแบบสีตังเขามีครบทุกอย่างมีองค์ประกอบที่จะประสบความสำเร็จถ้ามั่นใจว่าทันตะหมอฟันคือสิ่งที่เราชอบจริงๆมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป แต่อย่าเผลอทิ้งเรื่องราวสตอรี่ระหว่างทาง เออก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับพี่แจ๊คครับ
นะฮะลองดูนะครับ แล้วก็พี่ย้อนกลับไปย้ำนะฮะ สิ่งที่โค้ชบอกไว้ก็คือไปตั้งเป้าหมายกับชีวิตบ้าง ถ้ารู้สึกยังจัดการตัวเองได้ไม่พอไป list ซิว่าจริงๆ ต้องมีอะไรต้องทำบ้างนะฮะและสิ่งเหล่านี้จะเสริมให้น้องเนี่ยแกร่งและไปถึงเป้าหมายได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับผมอ่าวันนี้ขอบคุณมากๆนะสีตางขอบคุณครับนะฮะและขอบคุณโค้ชกบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ได้วิธีการแบ่งเวลาในชีวิตประจำวันโดยการใช้ checklist ค่ะ ระหว่างการทำ checklist ก็สามารถไปพักผ่อนได้ค่ะ โดยการไปเจอเพื่อนๆ ไปพักผ่อนไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ การเข้าสังคมกับเพื่อน แล้วก็ การไปดูศิลปินที่ตัวเองชอบค่ะ ถือว่าเป็นการพักผ่อน พอพักผ่อนเสร็จแล้ว ค่อยกลับมาทำสิ่งใน checklist ค่ะ